สวัสดีค่ะพบกับเจ้แดงมื้อนี้สิพามาเบิ่งที่ดินค่ะ นี่เส้นทางระหว่างอุดรสกลเนาะบ้านกุดจิกค่ะ ทางเขาบ้านขาม ขวามือเห็นเมื่อกี้กะธกสเนาะค่ะ ที่ตั้งตั้งงานอยู่เมื่อกี้ธกสอยู่ด้านขวามือเรานี่ตู้ ATM นะคะ เข้าไปประมาณ 200 เมตรค่ะ ก็จะถึงที่ที่จะขายนะคะ ขายในราคา1.5 ล้านค่ะ ต่อรองกันได้นะคะ นะ1.5 ล้านนะคะ ขายถูกที่สุดเลยนะ แต่ก่อนเราขายอยู่ที่1.8 ล้านนะคะ ตอนนี้ลดลงมาอยู่ที่1.5 ล้านนะ ถ้าใครสนใจก็โทร 0939298978 นะคะ เนี่ยมาประมาณ 200 เมตรจากปากทางเส้นทางระหว่างอุดรสกลบ้านกุดจิกอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะคะ เนี่ยเฮาก็ขับซาๆเข้ามานี่เส้นทางนี้ นะคะ ข้ามบ้านหลังนี้ไปก็ใช่เลยค่ะท่านผู้ชมนี่ป้ายอยู่นี่ เนาะ ป้ายอยู่นี้ค่ะนี่ตรงนี้แหละ3 งาน 41 ไร่นะ โอ้ย3 งาน 41 ตารางวานี่ค่ะ ตรงที่ว่างเปล่าตรงนี้แหละค่ะ เนาะ 0939298978 แล้วก็09อะไร 0629836671 นะคะ อีกเบอร์หนึ่งมี2เบอร์ค่ะ นี่ค่ะ แปลงนี้ขายนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อขี้มาตามเบอร์โทรคนในหน้าจอ เพื่อไปเบิ่งอาจารย์เล็กสุดสวัสดิ์ค่ะบัดนี้เนาะบ้านหลังนี้เพิ่นก็สิขายเด้ว่า อาจารย์เล็กสุดสุขสวัสดิ์ให้แนวทางมาเข้า3ตัวโตดเนาะค่ะเนาะรอบนี้ก็ขอให้เข้า3ตัวตรงนะคะ มาแล้วค่ะ อาจารย์เล็กสุขสวัสดิ์เนาะ12 คู่มหัศจรรย์12 คู่ มหัศจรรย์ ตัวใดรหัส ค่ะ สำเร็จเรียบร้อยเนาะค่ะ มาเบิง ตัวเลขที่เพิ่นให้เป็นหลักเนาะค่ะเนาะ148ค่ะ148นะคะ งวดก่อนเพิ่นให้9แล้วก็07ค่ะ แล้วก็24ค่ะ นี่นะคะ เรามาประกบกันค่ะ เนาะ ประกบกัน จะได้ตัวไหนฝากไลค์ฝากแชร์เนี่ยเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวเจ๊แดงทำหน้าที่ จะได้มีกำลังใจ ว่ามีกำลังใจเพราะอะไร เลขว่าถูก เลขบ่ถูกเลยบ่มีกำลังใจ ท่านผู้ชมถูกบ่ค่ะมีกำลังใจบ่เขาเจ้าถูกหลายๆเด้ เขาเจ้าถูกหลายอยู่ เจ้แดงคือบ่ถูกเนาะ เจ้แดงคือบ่ถูกเขาเจ้าถูกหลายนำปู่ สายปู่นี่ค่ะ นี่คืองวดก่อนนี่เนาะ นี่เพิ่นก็ให้926 52 13เพิ่นเลยมาจับให้เนี่ย221 951 953 921 923ทีนี้ก็221 621เนาะ951 953นี่ค่ะ แล้วก็251 221 223 621 623นะคะ ตัวเด่น เนาะ งวดก่อนที่เขาอยู่ที่ตำแหน่งที่9เนาะ ที่9เนี่ย นี่ค่ะ เพิ่นเขาอยู่ที่9นี่ แล้วก็2แล้วก็3 3 2 9 3 9 2ตัวนี้ก็เบิ่ง ค่ะ ตัวนี้ก็102นะ104 402 401 474 472จังซี่บ่ อ๋อ802 804 872 874จังซี่บ่ น่าจะแม่นเข้าใจแล้วค่ะท่านผู้ชมเนาะ เข้าใจแล้วนะ เพิ่นก็ต้อง102ค่ะ แล้วก็402ค่ะ แล้วก็802ได้ครบแล้วค่ะขอแต่ว่ามี5ตัวแล้วก็จับตำแหน่ง หรือว่าจับ สิเอามุนเลยบ่201อ่ะ404ก็ง่ายแล้วก็478 474จังซี่บ่ ได้คือกันเด้นะเจ๊แดงว่าแต่นี่กันตำแหน่งที่ถูกโตดเลยนี่เนาะ104 404 แล้วก็ 804 ค่ะ 12 คู่นะคะ แล้วก็ 172 472 เดี๋ยวแคปหน้าจอเด้อค่ะ เดี๋ยวเจ๊แดงวางให้แคป 872 แล้วก็ 174 เอาไปโต๊ดไว้เนาะค่ะเนาะ จังสี่บ่ นี่ค่ะ ได้แล้ว 12 คู่มหัศจรรย์ค่ะ แคปหน้าจอได้เลยค่ะบัดนี้ แคปหน้าจอได้เลย แคปหน้าจอมือไป เอามือออกแม่ดิ 102 402 802 คือบ่ค่ะ หรือจะเป็น 208 บ่ เอาตัวตรงนี่ละ บางครั้งเพิ่นก็ถูกตัวตรงหลายเนาะ สถิตินะคะ แล้วก็ 104 404 804 แล้วก็ 172 174 อ๋อ นี่หลักหนึ่งนะ 102 102 104 172 174 จังสี่ ท่านผู้ชมก็เบิ่งแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็ 402 404 472 ถ้าตัดสองตัวก็คือ 02 04 72 74 เท่านั้น คือสี่ตัวเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม ถ้าตัดนะคะ ก็จะมี 74 นะคะ 72 04 02 นี่คือจะทำไมบรรทัด มีแค่สี่ตัวเท่านั้นเนาะ สี่ชุดเท่านั้นเนาะ สี่ชุดเท่านั้นค่ะ สี่ชุดเท่านั้นนะคะ ถ้ากลับกัน เจ๊แดงว่าถ้าโต๊ดกลับกันนะ ตัวกลับนะ ตัวกลับ ซื้ออย่างชาญฉลาด เหมือนที่งวด 92บ่ค่ะ 92 เราก็เลยเนี่ย 17 แต่ท่านต้องกลับด้วยนะ ตัวนี้ละ ตัวกลับ ตัวกลับนะคะ ตัวกลับ ตัวกลับกันก็จะเป็น 74 ไอ้ 71 47 นะ แล้วก็จะเป็น 87 นะ ก็จะมีหลายตัวคือกันเนี่ย ถ้ากลับแบบนี้นะ 17 47 87 เท่านั้นตัว อ๋อ มี 40 ด้วย 80 ด้วย ถ้าเอาตัวหน้านี้ มี 17 มี 47 มี 87 แล้วก็มี 80 40 แค่นั้น 10 บ่ต้องเอาเนาะค่ะเนาะ นะ อ่ะ แคปหน้าจอค่ะท่านผู้ชม ค่ะ อาจารย์ตี สามตัว 102 104 172 174 402 404 472 474 802 804 872 874 นะคะ ถ้าตัดออกมาก็มีเลขสี่คู่แค่นั้น คือ 74 72 04 02 ถ้าเอาตัวข้างหน้าเหมือนงวดที่ 92 นะ ก็จะมี 17 47 87 80 40 แค่นั้นค่ะ ห้าตัว ร่วมกันนี่ได้ก็สิเป็นเก้าตัวเนาะค่ะเนาะ แต่ซื้อสามตัวด้วยเนาะ เจ๊แดงคัดแยกออกมาให้ซื้อ ถ้ามันออกตัวโต๊ดนะคะ ถ้าไม่ออกตัวโต๊ดก็สี่ตัวนี้เลย สี่ตัวนี้หนักไปเลย ถ้าออกตัวโต๊ดนี่สองตัวเฮาก็สิได้ตามนี้แหละค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อน ฝากซื้อครีมนะคะเนาะ บำรุงสายตาเนาะค่ะ 12 ออยพัด อาหารเสริมบำรุงสายตาฝ้าฟาง ที่ตาไหล น้ำตาไหล ตาฟาง ยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมาเป็นยุงเป็นไย หายค่ะ สุขภาพท่านดีด้วย เพราะเป็นอาหารเสริมเนาะค่ะเนาะ สุขภาพท่านจะดีแข็งแรงด้วย แล้วก็แคลเซียมแคแมกแก้ปวดเก๊าท์ปวดกระดูก ลดบวมของเก๊าท์นะคะ ลดปวดกระดูกตามข้อต่างๆ ค่ะ เห็นผลดี แล้วก็สบู่เจ๊แดงคนเดิมแยกชิ้นส่วนขายได้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีครีมหนึ่งชุดประกอบด้วยครีมกลางคืน ครีมกลางวัน ครีมกลางวันสีขาวนะคะ ทากลางวันอย่างเดียว ทากลางคืนได้ก็ดีละค่ะ ตัวนี้ทากลางคืนนะคะ ทากลางคืนตัวนี้นะ นะคะ อันนี้กระปุกกลางคืน อันนี้กระปุกกลางวัน อันนี้สบู่1เซต1,200 บาทนะคะ สั่งซื้อเข้ามาได้ 092-889-2568 ค่ะ จ้แดงขอตัวลาไปก่อน ขอให้ท่านถูกเลขกับอาจารย์เล็กสุขสวัสดิ์นะคะ ขอบคุณอาจารย์หลายๆค่ะ ที่ให้แนวทางเข้ามา ขอบคุณทุกเซียนทุกครูบาอาจารย์นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ